ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่หมู่ญาติ อันมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สาธุอโยมช่วยกันยกประเคนยกประเคน ช่วยกันยกประเคนตรงนี้นะโยมนะ ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย
เขาต้องเรียกกระทงสามัคคีนะคะ ถ้าไม่สามัคคีกันเนี่ยจะไม่เกิดเป็นกระทงขึ้นมานะคะ เพราะอย่างแรกต้องปลูกต้นกล้วยก่อน กว่าจะได้ต้นกล้วย กว่าจะได้ใบตองอ่ะคนอธิษฐานใบตองเอามานั่งพันกีบมานั่งเข้าเข้ารูปกระทง มานั่งประดับดอกไม้นะคะ กว่าจะเป็นกระทงเขาเรียกกระทงสามัคคีเอาเรียนเชิญนะคะ ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน มาร่วมบุญกระทงสามนะคะ ให้คนพูดเลยด้วยนะคะ ขาดไม่ได้นะคะค่ะเรียนเชิญนะคะ เดินกันมาเป็นแถวแถวมีกระทงกันแล้วหรือยัง ถ้ายังก็แวะเรียนเชิญ ได้บุญลอยกระทงเสร็จแล้วอย่าลืมไปช้อนไข่ปลา ของ ช้อนไข่ปลาการกุศลของวัดบางหญ้าแพรกมีของรางวัลของฝันมากมาย โดยเฉพาะไตนะคะได้ซื้อของใหญ่ๆ
สองนะคะ รับรองสี่ร้อยล้านค่ะสี่ร้อยล้านน้องค่ะน้องคนสวยน้องคนสวยเอาเท่าไหร่คะ
มาช่วยกันซื้อกระทงค่ะพี่ชาย
โอเค ค่ะ
เรามีกระทงการกุศลมาให้
ใช
ซื้อตอ่นนี้เราแถมธูปเทียนถ้าใครไม่มีผู้ลอยกระทงเรามีบริการให้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรามีบริการให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงใส่แว่นเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้แว่นแพง
ลอยไปกับกระทง
ไม่ได้ไม่ใช่แว่นแพง มาร่วมทำบุญพร้อมกันคุณพี่ขาน้องน้องน้องทอนตรงนี้ด้วยหนึ่งค่ะน้องเนาะ บุญนะคะสี่ไม่ใช่ราคาค่ะ
เราไม่ได้ถือแว่นนะคะ
ค่ะและสี่ไม่ได้ใบหวยนะคะเลขสี่คือบุญคือกุศลของน้อง
กระทงเลยนะคะสี่สิบบาทค่ะสี่สิบ
ด้านเดียวเลยนะคะรับรองบุญอยู่กับท่าน บุญอยู่กับท่านที่ท่านเอ่อส่งมาให้กับอาจารย์มาลัยนะคะรับรองทุกบาททุกสลึงเราเข้าวัดนะคะ
สี่สิบ บาโจบามัวบาปอยปนโปโจ โปโจคือสี่สิบนะครับ
ได้ค่ะได้บุญขอให้ทำด้วยใจค่ะ อู้อู้อู้ด้านนี้ด้านนี้สี่ศูนย์สี่ศูนย์ไม่ใช่งวดต่อไปนะคะสี่ศูนย์ไม่ใช่งวดต่อไปแต่ว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่สร้างกับอาจารย์มาลัยนะคะ
สี่สิบบาทค่ะสี่สิบบาทค่ะ
ด้านนี้ค่ะสี่ศูนย์ไม่ใช่ใบหวยนะคะด้านนี้นะคะสร้างบุญสร้างกุศล
สี่สิบบาทเลยค่ะกระทงการกุศลของวัดทางวัดบางยะแพรกนะคะ สวยๆเลยนะคะ
อ้าวเลขเข้ามาเลยครับเลขเข้ามาเลยสี่สิบบาทครับสี่สิบบาทโอ้โหตอนนี้ประชาชน คนที่มาเที่ยวงานตอนนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลก็ยังบุญน้ำ
กระทงการกุศลเชิญทางนี้นะคะกระทงละสี่สิบบาทกระทงใบตองสดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
Forty sixty ค่ะร่วมใช้ one hundred ค่ะร่วมใช้ two hundred ค่ะแบงค์ร้อยมีรับรองมีบุญคืนค่ะแบงค์ร้อยมีบุญคืนนะคะแบงค์ร้อย
ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย